ทันสิบแปดบวกกดกระดิ่งมาแล้วบอกว่า มีคนบอกให้เอาแมวเหยินออกเอาเยี่ยนะ
คาเมล่า
กระทุงตัวจริงเงียบ
ก็เลยงงว่าเอาให้เอาฉันออก งงมากตลกฉันตายเลย
เอาออกเพราะว่าเพราะว่าเข้าไปฟังกับ November
ใช่ก็ฟัง
ไปเรียนก่อน
ไม่ไม่แต่พี่อะไม่ได้ฟังแล้วไม่ได้ยินจริง
ฟังข้อมูลฉันหน่อยเหรอ
ก็ได้นะครับก็ได้นะครับก็ได้ครับ
ฉันเป็นเป็ดฉันก็เดาออก ฉันเรียกไปคุยสองคนน่ะ นอกจากฝากได้ทำอะไรอะ
เออ น่าจะรู้แล้วมั้งแค่นั้นน่ะ
สวัสดีฮะ
หนูไว้ใจไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ครับครับ
โอเคมานี่มานี่เลิฟ
ว้าย
อุ้ยคาเมล่ารู้โลนะพี่เป็นร่างทรง ถ้าเราโดนยิงคาเมล่าเลยบทคาเมล่าออกแค่นั้นแหละ
ฝากโลหน่อย
คาเมล่าเป็น role อะไรเลิฟดีใช่ไหมบอกหน่อย
เลิฟเลิฟฝากหน่อยฮัลโหล
ไปก่อนก็ได้
เอามาแอบฟังคือฝากแล้วฝากแล้ว จะมองยังยังยังเข้าใจไหมยัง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 เข้าใจไหม
อย่าบอกนะว่าอ่าแค่พี่ก็ได้แค่พี่ก็ได้อ่ะมันจะไม่เห็นศพ
โอเค รู้เรื่อง
เกิน
สุดยอดไปเลยครับ
เออทำไมอ่ะ
ถ้าอีคิวโดนยิงนะคาเมล่านะคาเมล่ายิงนะ
มือมือสังหารไปยิงเองอะบทไป
บอก
มาโชว์มีคนตาย
ทุกคนใจเย็นทุกคนค่อยๆพูด
เอาเขาเป็นอะไร
นั่นแหละปากกาสุภาพ
มัน
มาโชว์
ไปลั่นใส่พิราบซะแล้วอะ
มีใครตายไหม
อันนี้อันนี้อันนี้คือนกพิราบไงนกพิราบนกพิราบ
มีคนตายไหมฮะ
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มีเพิ่งมาตายนี่ไง
เขายิงใครวะ
เพิ่งมาตายได้แหละ
หรือเขาโดนยิง
ไม่แล้ว
เออประกันสุขภาพไปฝากโลใครไว้ไหม
เอออยู่กับผมอยู่กับผมก็สิบแปดบวกอ่ะแต่เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดโลเลยเลยนะ
อ๋อเขาเกิดกับสิบแปดบวกกับ
สุภาพยิงโดโด
อ๋อเขายิงโดโด้เหรอ
เขายิงโดโด้ไง
อ๋อ
เขาน่าจะอยากไปกินข้าวเต็ม
สงสัยผมใส่นาทีนะ
ได้ได้ได้
ถ้าเกิดว่ามีใครมาเปิดกระโปรงผมเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ
เรา
ฮะ
ไม่ไม่เราจะไม่เปิดกระโปรงคุณเด็ดขาด
อย่าให้กระเป๋าชากังลาวผมหลุดไปจาก
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ตอนแรก
ก็มาสิวะ
ที่อื่นไม่มีกันแล้วไงกลัวไฟมันเยอะ
ตรงนี้เป็นไฟของเด็กอเมริกานะ เด็กอเมริกาทำไว้อะ
ไปก็ไม่เห็น
เขียว
อย่าเพิ่งกด
แป๊บ อ่าพี่โนมีคนตัดได้เมื่อกี้นี้เมกายืนอยู่เฉยๆมันมีคนวิ่งไปทางขวาสองคนอ่ะ
โอ้หนู
เด็กอเมริกายืนเฉยๆอะคิดว่าผมไหม
นำหน้า
เมื่อกี้ได้ระเบิดด้วย
เราปาดเลย
เมื่อกี้ได้ระเบิดด้วย
แต่หนูแค่ไม่ได้ยินแค่นั้นเอง
ระเบิด
เมื่อกี้ถือระเบิดสิบห้าวิอะ
คือ
แต่รู้แต่รู้ว่า
ไม่แน่ใจนะว่าอ่ะ
ไม่
อ้าว
ผมพูด
กายืนอยู่นิ่ง วางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อน
ใช่ ผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่แล้วถ้าผมปาดอะผม
พี่โนวิ่งลงล่างกับใครนะไอ้ยขอพูดก่อน
สับแล้ว
วิ่งลงล่างกับกับใครวะ ไฟมันดับอ่ะระเบิดตีกูวิ่งลงเลย ไม่ได้ดู
เออไม่แต่
ใช่ใช่ไฟดับ
แต่ฟังนะ พี่โนอ่ะ อ่า วิ่งลงล่างกับใครต้องจำให้ได้วิ่งใครลงล่างกับพี่โน
เฟิร์สเฟิร์สฟังพี่
แต่รู้
เฟิร์สฟังพี่ ไฟมันดับระเบิดติ๊กขึ้น พี่วิ่งลงแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าใครอยู่กับพี่อ่ะ
งั้นเออแต่หนูรู้ว่าปั้นลงล่างด้วย อ่า มันมีคนอยู่เยอะ ช่วงนั้นมันมีประกันสุขภาพ แล้วก็มีพี่ม่อน แต่ว่าประกันตาย มันมีจังหวะหนึ่งเขาวิ่งไปแล้วเขาปาดเลย เขาวิ่งไปทางขวาแล้วปาดเลย หนูเห็น แต่หนูจำสีไม่ได้แค่นั้นเองเพราะว่าคนเยอะ อ่ามีสีเทาด้วยบีที
มันต้องเป็นคนที่อยู่ด้านบนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมวิ่ง
ใช่ไงเป็นคนที่อยู่ด้านบนก็
ใช่ผมวิ่งมากับพี่โนก่อน
มาทำไม
วิ่งมาหน้ากันมาสองคนเลย
ฉันกดศพเพราะว่าบอก
เออน่าน่าจะวิ่งตามไปนะเผื่อเห็น คือไม่เห็น
แล้วใครได้ระเบิดตอนเนี้ยใครได้ระเบิดตอนเนี้ยกูรู้แต่ว่าเสียงระเบิดแตกกูวิ่งแตกเลยอ่ะ
เรา เรา ได้
ใช่ผมไม่กลัวด้วยไฟดับ
ผมผมผมได้ระเบิดครับ ผมได้ระเบิดหนึ่งวิสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันรีอยู่ มันรีแปดวิ
สิบห้าวิ
เว็บหน้าห้าวิหรือแปด
อ่าแป๊บนึงนะใครที่ไม่อ่าแป๊บนึงขอขอขอพูดก่อน ใครที่ไม่อยู่ไม่ได้อยู่บนห้องทดลองเมื่อกี้พี่เลิฟ
ผม
พี่เลิฟไม่อยู่
ผมอยู่หน้าประตูวาร์ปกับสีเหลืองครับ
บีทีอยู่ทางเข้าห้องอุโมงค์กำลังจุดไฟอยู่
ฮะ
บีทีอยู่ทางเข้าห้องอุโมงค์กำลังจุดไฟอยู่
ตรงไหน
ทางเข้าห้องอุโมงค์
หรอแล้วเมื่อกี้ใครอยู่ด้านบนสีกลมใช่ไหม
อยู่เยอะ
ใช่อยู่เยอะ
มีสีกลม มีปั้น มีคาเมล่า
หนูมี
มีพี่โน
เอ่อ
มีเด็กเมกาสิบแปดบวกอยู่ด้วยไหม
ผมบอกโรลด้วยกันสีแดงเป็นนักสืบสีผมเป็นนักสืบแล้วก็สีเอ่อสีเหลืองเป็นผู้ล้างแค้นครับ
ใครนะ
ผมเป็นนักสืบแล้วก็สีเหลืองเป็นผู้ล้างแค้นครับ
แต่
บ้านนี่ขายโลนะ
มันจับไม่ได้ปะตอนนี้แต่หนูรู้อ่ะ รู้คนที่วิ่งแฉลบไปทางขวา ทางห้องตรง
เออจำสีได้ไหมสีอ่อนสีเข้มแมวเหยิน
ถ้าทางขวาหนูวิ่งมาก่อนเพราะหนูรู้ว่าในกรงพี่แถวนั้นน่าจะมีระเบิด ไม่เดิน
สีออกสีอ่อน
ไม่ก็จังหวะ
สีเข้ม
ก็กลัวเหมือนกัน
ไม่ไม่มันเป็นจังหวะที่พวกคุณวิ่งออกไปกันแล้วหนูหนูไม่รู้ว่าได้ยินเสียงระเบิดกันหรอ ก็เลย เอ้า
หนูได้ยิน
เขาก็ปาดแล้วก็วิ่งหนีกันเลยแต่นี่ไม่ได้ยินไงเสียงระเบิดอะนี่ก็เลยวิ่งไป
หนูได้ยินเสียงระเบิดหนูวิ่งก่อน บาชู
อะไร
อะไรคือไม่ได้ยินเสียงระเบิด
บาชูออกขวาก่อน หลังจากนั้นเลยบอกให้พ่อวิ่งมาแต่ว่าพ่อวิ่งเปล่าไม่รู้
วิ่งตามไป
เราตอนแรกเราเห็นอ่ะ บาชูเดินโยกโยกไปทางขวา แล้วทีนี้เราก็เลยจะเดินตามแล้วเขาก็เดินกลับมาแล้วเราก็ติดระเบิดแล้วเขา
เออ คนที่วิ่งไปทางขวาจำได้ไหมว่ามีใครวิ่งไปบ้าง หรือว่า
มีมี
ขวาเหรอ ขวามีหนู
บาชู
มีหนูกับกลม แต่พ่อพ่อวิ่งขวาเปล่า
ต้องเป็นคน
พ่อวิ่งขวาไหม
ตามหลังหนูไป
ต้องเป็นคนสุดท้ายที่ปราบนะ
ไม่ไอตอนไอตอนที่หนูวิ่งกลับมาหนูจะเอาพ่อไปด้วย
หมายถึงเอาพ่อไปด้วยคือ
ตอนแรกอะไม่ไม่ไม่
แต่พ่อเดินไปเป็นเพื่อน
ฟัง
เจนพี่
ตอนแรกแม่เหยินคิดว่าบีทีเป็นคนปราบเพราะว่าเห็นเป็นสีเทา
แม่แต่บีทีอยู่ข้างล่างสุดนะอยู่ห้องอยู่ห้องอุโมงค์
งั้นก็มีสองคนครับไหมสีกลมกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องอุโมงค์เหรอ
เราไม่ได้เป็นเราถือระเบิดด้วย
ใช่อยู่ทางเข้าห้องอุโมงค์เลย จุดไฟอยู่
อยู่
อยู่คนเดียวไม่มีใครด้วยในห้องนั้นอ่ะ
จะโดนเตะแล้ว
มีมีผมอยู่สองคนนะอยู่ทางอันนั้นน่ะ ทางห้องประตูวาร์ปอะไม่รู้มันทางเดียวกันไหมผมเห็นขึ้นแมปเดียวกันอ่ะ ก็ทางมัน
น่าจะมั้งหรือว่า
ใช่ใช่แต่ผมเป็นนักสืบผมเป็นนักสืบ
โหเกือบหลุด โอ้โห ใครมาโหวต
กระจายเกือบหลุด
แล้วกระจายโหวตแม่ง ใครว่ากระจายโหวตเนี่ย
ผมผมเป็นนักสืบเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวคุณมาประมาณสิบอ่าสามสิบวิแล้วก็มาตรวจเอาคนตรวจไป
โอเค
ไปตายไปแล้ว
เฉียดตายเฉียดตายอีกโอ้โห
ใครตายอ่ะ
สีโก
ไอ้กลมปะ
อ่ะ
สีกลม
เราเราจะยืนให้สีแดงตรวจหัวทุกทุกสามสิบวิ
พี่โนมากับ
ได้ได้อ่าคุณคาเมล่าใช่ไหมได้ได้มาหาผมนะ
ให้มันมีศพก่อนให้มันมีศพก่อนแล้วค่อยค่อยตรวจ
ไม่ไม่
เพราะว่าถ้ายังไม่มีศพจะตรวจมันก็หัวขาวเหมือนเดิม
ได้
ศพมันตัวที่ฟังนะมัน
ระวังระเบิดนะ
โดนระเบิดอ่ะ
ระวังระเบิดในนั้น
กลมสีกลม
พี่มันมี
บาซูเป็นแคน
ทำไมผีไม่กดให้วะเขาก็เอ้ยเออเออเออ
มาละบาซูบาซูเป็นแคนนะ
โอเค ไม่มีใครมาเลยเหรอแก้ไฟแก้ไฟแก้ไฟ มืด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 กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว แก้ไฟแก้ไฟแก้ไฟ มันแก้ยังไงเอ้ามันทำไมจุดไม่ติดสักทีวะ มันจุดยังไงอ่ะ
มันมันต้องจุดไอ้นี่มันต้องจุดไม้ขีดเอาไม้ขีดขุดขุดขุดตรงกล่องอ่ะ เออแล้วก็จุด นี่ได้ละ ได้ได้ละเนี่ย
ตรวจหัวยัง
ตรวจแล้วขาว
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
อ้าว
เรียบร้อย
เย้
โอ้โห
นั่นไง
ได้บอกโลกับเป็ดด้วยโห
เย้
sniper ตายไปแล้วเหรอ
wave แรกทำไม
sniper ตายไปแล้วเหรอ
wave แรกน่าจะปาด อี คิว เข้าเข้าหมกเออหมก
มือสังหารรีบไปไหนอะ
หมกเตาไฟเนาะ
เออ
หมกไปเลย อี คิว อ่ะ ขาเตาไฟอะ
ผมไปทำธุระมาครับผมไปทำธุระมา
อยากไม่อยากเล่นเป็ดแล้วเบื่อ
ผมบอกแล้วผมเป็นนักสืบ
ไม่เห็นไม่อยากเล่นเป็ดแล้ว
อ๋อเลิฟเลิฟเป็นคนป่าดีคิวเหรอ
เขาบอกเขาจะไปกินข้าว ไปส่งเขากินข้าว
ไอเหยียนขี้เกียจเล่นเป็ดแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นตาสุดท้ายฮะเดี๋ยว
ประกันบอกว่าประกันจะกินข้าว
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เรากินข้าวเสร็จยัง
โอเค
กินเสร็จแล้ว
มีอะไร
มีคนบอกว่าพี่เป็นกระทง
บ้านอยากรู้ไหมล่ะว่าพี่เป็นกระทุงอยากกดโหมดนะ อยากกดอยากกดใครกดกูวีนะ ออกฉันเป็นกระทุงใช่ไหมล่ะนี่กูลากศพไปเก็บด้วย
โอ้ยเดี๋ยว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  what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck what the fuck
เออศพอยู่ตรงไหน ตรงใกล้ๆ dungeon อ่ะห้องใกล้ๆ dungeon อ่ะ
แม่งลากศพด้วยฮัลโหล
หยุดพูดดิ
หยุดดิ
คืออะไรเนี่ย
แต่พยายามพี่แต่พยายามอุ๊บ
อุ๊บอุ๊บก็ได้แต่มันแบบมันลากศพเลยอ่ะ
เฟิร์สลากบ้านไปทางถนนทางพื้นน่ะเฟิร์สไม่
คือศพแม่งถลอกมาแล้วแบบหนังถลอกขนนี่คือแบบว่าเป็นทางอ่ะตะเกีย
ทุกคนทุกคนฟัง
เลือดโชก
มีการมาถามฉันว่า ปั้นเออปั้นมันถามหนูพี่เฟิร์สไอพี่อาเหยียนจากลุงเหรอเป็นกระทงนี่จี้จังเลยนี่อยากรู้บอกให้เดินออกมาตรงกลางอ่ะจ้วงบอกว่าอย่ากดบอดลากเลยจ้ะ
แต่แต่มันมีคนลากศพอ่ะลากศพมันโลเป็ดไปใช่เหรอ
เอาแมวเหยียบกันเอาแมวเหยียบกัน
ใช่ไง
เอาเอาอะไรเหยียดเลยเอาอะไรเหยียดกันเลย
ศพต้มยำเคยปาดว่า
อย่าอย่าโหวตฉันให้ฉันได้เล่นต่อเอ้า
อ่าพ่อศพต้มยำอยู่ไหน
โอ้ใกล้ๆห้อง dungeon
อยู่ใกล้
ห้อง dungeon เหรอพา dungeon
ใกล้ๆเลยใกล้ๆที่เราลากศพเลยที่เห็นลาก
แมวเหยียนแมวเหยียนแมวเหยียน
หนูเกิดกับคานี่
ฉันอยากมีชีวิตรอด
เสียงคือแบบ
โอเค
ไปหมดแล้ว
เป็ดตัวหนึ่งน่าจะมามาโหวตที่เชโกหรือเปล่า แต่ไม่
หนูนี่แหละโหวตเป็นรายก่อน
อ๋อเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น <laughs> แล้วลากศพไม่ใช่ ขนไก่ขนถลอกเลยขนห่านอะไรแกแบบแม่งเป็นทางเลยอะลาก
เอาเราไหมศพพี่แบบศพพี่แล้วก็ลากลงน้ำอ่ะถ้าลากได้นะ
อุ้ย
ค่ะคาเมโลคาเมล่าอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวหาโคมไฟหาโคมไฟ
กระดึบกระดึบ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ยุ่งกับคาเมล่าแล้วแม่งปาดกูไอ้ป้าแม่งปาด
ไปไหนล่างนี่
เอ้าอยู่ไหนกัน
มันมันมีศพอยู่ในห้องพิศวงอ่ะ
อ้าว
นะจะปาด
มันมันมีศพอยู่ในห้องพิศวง
ระเบิดจะเกิดก็นั่นแหละ
มันระเบิดปะเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
เหยียบเด้อเอเปอร์หรือเปล่าเอเปอร์หรือเปล่า ไฟมันสว่างอยู่นะ เพราะว่ามันจุดไฟแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟสว่างอยู่นะ
ออกไปเลยออกไปออกไปนี่คือห้องของผม
ถ้าเป็ดจะปาดก็ คิดดีๆนะไฟมันสว่างแล้ว
นี่คือบ้าน ของผมนี่คือบ้านของผม
ไฟสว่างได้ไงโกหกเรา
โยเนียมเขาห้าม
เอ้า
เฮ้ย
บาชูบาชูบาชู ไปไหนหมดแล้วอะ
ผมโดนขัง
เจียนนะศพสี
มันมีคนขังผมอะ
นี่แม่ลองเสยหัวพ่อน้องมาดีดิ
เอ้ย
เราวิ่งไปกับสีชมพูนะชมพูอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฆ่าค่อยฆ่าขอกวาดก่อนขอทำความสะอาดก่อนมันสกปรกแต่มึงขอจัดเรียงระเบียบก่อนใจเย็น
อากีอากี
เออฟังหน่อย ทุกคน
มัน
โนเวมเบอร์ ประกัน
แล้วดู
ประกันทุกคนโนเวมเบอร์ฟังประกันสุขภาพหัวแดง ประกันสุขภาพหัวแดง
โอเคโอเค
ใช่ใช่ประกันนะประกันนาปาดประกันนาปาดศพสีดำด้วยเราเห็น ที่ห้องดันเจียน
ด้วย
ประกัน
โอ้ยใครปิดประตูตีแมวอีกแล้ว
อย่ามา อย่ามาไปอยู่ทางนู้น
ปาดหมดไม่สนลูกใคร
ไปอยู่ทางนู้นไปอยู่คนละ
จะปาดคือกดสเปคไว้อ๋อ
กดกระดิ่งเร็ว อุ๊ย ตกใจ
ไอ้เหี้ยตกใจ อุ้ย
อ่ายอมขายโลตัวเองเลย ประกันสุขภาพหัวแดง ไปฆ่าใครมา
อ๋อประกันเอาอีกแล้วเหรอ
ประกันฆ่าใครมา
เงียบซะด้วย
แล้วยอยอมัมตายได้ไงยอมัมอ่ะ
เกณฑ์ข้าวแน่
พ่อน้องมารี
โดนยิงเหรอ
ไม่ไม่น่าใช่ตัวเองตัวเองนะไม่ยิงพี่มันก็ต้องถูกป่ะ
ยิงพี่ แต่พี่ไม่ใช่นักสืบไง
อ้าว โอ้โหพี่
อุ้ยคุยกันเยอะเลยอะ
เราว่า บี ที น่าจะเป็น บี ที น่าจะเป็นมือสังหารปะ บี ที อ่ะ เหลือเหลือกระทุงเหรอ
อะแต่พ่อพ่อน้องเซเลบตายเว็บไหนวะ
อ้าพ่อตัวเอง
ต้องปาดพ่อให้หน่อยได้ไหมจะชัน
ใครมีมีดปาดพ่อหน่อย
สงสัยวะ
เนี่ยแต่แต่ศพ
ไม่พ่อ
นี่แล้วแล้วพ่อน้องมารีอะเดินมา พอเห็นเราพอเห็นเรามาปุ๊บเขาก็เลี้ยวไปโหวต
กดกระดิ่งได้ไหม
ทำไมเหรอ
กดได้แหละ
มีมีดไหมอะ
จะถามพ่อ
ปาดพ่อได้ไหมจะจะชันให้
พ่อพ่อรู้อะไรพ่อพ่อโลอะไรอ่ะพ่อเป็นโลอะไรอ่ะพ่อพ่อ
มันมีมือสังหารบอกไม่ได้
บอกได้หนูเป็นเบอร์วอเชอร์
ไม่ ก็โนบอกไปแล้วไงโนเป็นนักสืบไง
ร่างทรง
ร่างทรงศพไหนเป็นเซเลบ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วรอด้วย
ไม่ถึงถามว่าตายแล้วเหรอ
ก็น่าจะเป็นโดโด้ไม่งั้นก็เป็ด
ไม่เห็น ขึ้น
อ่า คุณคุณเคียวเคียวจิ เฉลยหน่อยว่าเซตายเว็บไหน
ไม่รู้เขา
อ่าไม่รู้ด้วย
ฮะ
อ๋อเขา
เขาบอกไม่รู้
ไม่ ไม่ไม่คือคือ มันดูเว็บยังไง
โอเคเอาไปก่อนก็ได้ค่อยให้ลูกวิญญาณสอนทีหลัง
อ่ะแล้วเคียวจิโลอะไร
เราหารครับ
ไม่ได้ไป
ไม่
หารอะไรหารอะไร
เขา เข้าถังได้อะเขาเข้าถังได้อะโน
หารอะไรหารอะไร หาอะไรหาอะไรหาอะไรพี่พี่พูดออกมาพูดออกมาพูดออกมา
หารธรรมดาไงเก่งไง
ไม่ได้ เก่งไม่ได้ เก่งเกินไม่ได้หาธรรมดามันเก่งเกินแบบนี้ไม่ได้
อ่าถ้าเข้าถังได้ก็ไม่ไม่เป็ดก็โลกลางเพราะว่าเด็กเมกาก็เข้าถังได้แล้วตายไปแล้ว
ธรรมดา หาธรรมดามันเดินมันได้แค่เดินโง่ๆอย่ามั่ว
ก็เดิน
ธรรมดาไม่
ไงไม่เห็นเหรอทำอะไรไม่ได้เลย
เอาแล้วติ๊กมาด้วย
หาธรรมดาไม่ได้เดินโง่อะพี่เอางี้หาติ๊กห่านมาด้วยโอ้โห
แต่กระทุง นะ
อ่านธรรมดาออกเหรอ
แต่กระทุงนะ
จบแล้วมั้งจบยัง
มันน่าจะยังไม่จบปะ
แต่บวกเป็นกระทุงจะไปอมพ่อนะเขาบอกไปแล้ว
แปดบวกไปกระทุงเหรอ
ใช่ใช่เขาบอก
เหลือกระทุงตัวเดียว
แต่อย่าเพิ่งโหวตเขาให้เขาอมพ่อก่อนเออให้เขาอมพ่อก่อนเก็บอาหารมาแล้วใช่ไหม
เก็บแล้ว
หาพ่อไม่เจออะ
เอามาให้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  ให้ให้ไปเลย
ยังไง
นี่ไงพ่อพ่อไปหาสิบแปดบวกแป๊บนึง
ไหนอะเอ้า
พ่อหัวขอตรวจหัวหน่อยพ่อ
มาให้ตรวจหัวก่อน
โอ้ยมีใครตาย
มาให้ตรวจหัวแป๊บนึง
อ้าวสิบแปดบวกหาย
เอาตรวจผิดไปโดนคาเมล่าเอาพ่อม้ามา
สิบสิบแปดบวกสิบแปดบวกโดนกิน
ได้เลยอร่อยเลย
เอางี้เอางี้เอางี้เออสิบแปดบวกคือสิบแปดบวกอมพ่อไม่ได้แล้วอะถ้าอมพ่อซาโบขึ้น จริง
งั้นงั้นก็โหวตเลยโหวต
ๆขอโทษนะ
แต่ก็กดข้ามให้นี่ก็สบายเลยนะ
อุตส่าห์ล่อพ่อไปหาสิบแปดบวกหลายรอบแล้วจะตรวจหัวตรวจหัวสิบแปดบวกหายไปไหนก็ไม่รู้
นกกระทุงมันไม่หัวแดงหรอ
ร้ายกาจ
ก่อนหน้านี้ผมได้ยินเสียงแบบว่าก่อนที่จะโหวตอ่ะกูตายแล้วก็หายไปเลย กูตาย
อยากรู้ว่าพ่อน้องมะลิไปเดินอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
ตอนหนึ่งนะ
อยู่ทางขวา
พอพอสิบแปดบวกกินหนูปุ๊บขำเลยโหพี่เอาอีกแล้ว
คือแบบทั้งแมปอะเหลือพ่อน้องมะลิคนเดียวที่ยังไม่จามใส่อ่ะ แล้วก็แบบสั่นกระดิ่งตลอด
พี่สิบแปดบวก
เดี๋ยวผมไปก่อนครับ
พี่วันนี้พี่กับหนูสองสามรอบแล้วนะ
บ๊ายบาย สิบแปดบวกอะโดนคนแรกตลอดเลยจามใส่คนแรกตลอดเลยถ้าแบบหาพ่อน้องมะลิ
จริงก็ตาย ไม่ ทำไมจะบอกว่ากูตายแล้วผิดไร มันก็จริงอ่ะมันตายเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันหายเสียงแบบเสียงส่งท้ายกูตายแล้วแบบ perfect cut screen อ่ะ
ก็พี่ก็พี่สิบแปดบวกกินอ่ะ
กูตายแล้วก็หายไปเลย
อมไงเด็กเมกาเดินตามอ่ะ
ก็บอกว่ากี้ข้ามไปเลย
งานนี้มีแก้
กินไปเลยพี่มาเหลืออีกสองคน
ก็แค้นอ่ะคุณปาดผมก่อนอ่ะผมก็แค้นสิครับ
งานนี้มีแก้แน่น้อง
เอาวีบาก่อนเนาะ
วิ่งเข้าอุโมงค์ปาดผมแล้ว
เออว่ะไอ้ตานั้นที่หนูไปกับพี่พี่พี่เรียกอะไรกับพี่สิบแปดบวกหนูไม่รู้ว่าหนูปาดพี่เลยหนูก็งงลืมเลยแบบคือดาวเสร็จพอดีอะ
กดกดเลยไหมครับ กดเลยไหมครับ
ขอนกกระทุงได้ไหมเกมนี้
ไม่รู้
อยากเป็นนกกระทุง
ทำอะไรเยอะแยะวะ
ติดติ้วติดติ้วติ้วติด
ไอแดงอ่อนเป็นแน่เลย
เป็นติดติ้วมันเป็นตุ้ยติด เอ้า
เจอศพนะฮะ เจอศพนี้อยู่ที่ห้องห้องเก็บของอ่ะ ไม่แคนนะ ไม่แคนนะบอก
แม่อ่อนมาเจอที่หอประชุมดิ
อุกอาจคืออะไรอ่ะ สรุปใครเห็นเหรอ มีคนมีคนเห็นคนฆ่าเหรอ
เห็นเห็น
อุอาจ
สีกลม สีกลมปาก
เราเราจะเลี้ยงเขาไว้ไหมอะเราเลี้ยงเขาไว้ไหมอะหรือว่าไง
ไม่เลี้ยงดิครับ เพื่อนมีมีดแล้วฆ่าคนได้ต้องไม่เลี้ยงไว้ดิ
ไม่สงสารกันหน่อยเหรอ
พี่พี่พี่ไปเอาสีม่วงอีกคน
ไม่เลย
เอ
พี่ไปเอาสีม่วงอีกคนดิ
อ สีกลมน่าจะเป็นกับสีแดงนะ
คือแบบกำลังจะเดินขึ้นไปเลยอยู่ดีก็อยู่ดีก็
สีเออสีกลม
เหมือนกดผิดหรืออะไรไม่รู้อะอยู่ดีก็
สี กลม
แบกเลย
สีกลมเป็นกับสีแดงก่อนเหรอ
ไม่ใช่ผมมันจะเป็น
ไหนแจไปหอประชุมก่อน
อืมมาหาความอะไรเขาเรียกพูดอะไรวะ เอาสีกลมออกครับ น้องผมตายฟรีไม่ได้
ไม่นะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้โหวตออกเหรอ
ใช่
ก็เมื่อกี้
โหวตออกสีกลมนะ
เยอะเลย
สีกลมนะ
เออคุณเคียวจีซังเฮ้ยต้องจะจะคลิปอีกเหรอฮัลโหล
อ๋อรอดไปปลาหลุดหลุด
อยากเป็นนกกระทุง
สุดเลยพี่
แต่คุณจะปาดอย่างนั้นไม่ได้ แต่คุณจะปาดอย่างนั้นไม่ได้
<laughs>
ไม่รู้ลงมาไม่ได้ถาม ไม่จุกเลย ไม่จุกเลยนะยังไง
ติดด้วยนะ
อุ้ย เรื่องจะมีอะไรที่มีกับเรื่องที่ ผู้ใหญ่ยังบอกได้ยากหรอกไม่ยากแต่ไม่รู้บ้านเลยนะ ไอ้แค่ไม่รู้บ้านเลยเรื่อง ถ้าเข้าไปไปว่าเจ้าเราบอกประกาศเจ้าเนาะ
โอ้
หมดแล้วลงง่ายมาบอกให้เอาไปป้าเขาผู้ใหญ่มาแล้วเนี่ย คือบอกอยู่เด้ ท่านว่า ของคนของเราบอกว่าเรื่อยๆเนาะเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กเนาะไปว่าไปเจ้าเจียมกับมาได้ตลอดเข้าใจก่อนเนาะกับประมาณนี้เองนะ ว่ากับคนเบิ้งนะการการอย่างไรเนาะ นี่สมบัติน้อยเลยนี่นะ หาเงินเจอแบบให้เขาส่งมาเลย ไปเย้มันก็สองพันแต่นี่จ่ายจ่ายค่าชุดมันอีกเย้ชุดละสองร้อย อืม ชุดพารากับชุดอะไรของมันนะชุดพารากับชุดชายอีกเย้
ก็เลยปาดแตบไป
เฮ้ยพี่ลาบชนะดิ อ๋อ
โอ้ย
แย่อะ เนี่ยกูบอกแล้วแน่โห
ไอ้เหี้ยคุณบอกให้ผมเฝ้าเดี๋ยวผมโดนลักพาตัวคุณคิดว่าไงวะ
อะไรกูแล้วเหมือนกูไม่ไล่ตามมั้งไอ้เหี้ย
ตะกี้ตะกี้ผมโดนอุ้มลาวไปอะไรเงี้ย
กูน่าจะปล่อยให้ตายนะกูน่าจะปล่อยให้ตายไปเลยก็ดีไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ผมแบบโดนเหมือนโดนอุ้มลาวเลยตะกี้แบบอยู่ดีโดนลักพาตัว
แปดพี่สิบแปดวะคือแบบช่างไอ้สีแดง
เสียปีมันโกหกไปดิอืม ไม่ได้เขียนไม่ต้องเขียนเลย ใช้ตัวไปนะบอกให้ ไม่กินคนหอนต้องมา